นางไม่เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองเลย ฟิว เจ้าไปเจออะไรมาบ้างกันแน่นะ กากากาฮะฮะ มับ นี่เจ้ากล้าดียังไงเสียมารยาทกับข้าถูกข้าจับเขาให้แล้วดูสิวันนี้ข้าจะส่งเจ้าไปที่วังเพื่อไปเป็นขันทีซะเลย โอ้ย เออเออ เอ๊ะเอ๊ะ ทำไมถึงเป็นเจ้า เฮ้พี่ชายถูกฆ่าตายแล้วเฮ้ พี่ชาย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเขายังไม่ตายยังไม่ตายอย่าร้องสิ ถ้างั้นบ้านหลังนี้ก็คือบ้านของพวกเจ้างั้นเหรอ แล้วทำไมข้าถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ข้าคิดว่ามีขโมยขึ้นบ้านซะอีกพวกข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม ตอนนี้คนของพรรคอสูรกำลังตามหาตัวท่านอยู่ถ้าพวกเขาตามหาท่านเจอแล้วก็ท่านจะท่านจะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านจริงๆที่พูดแทนคนจนอย่างพวกเราแต่ว่าท่านรีบหนีไปเถอะที่นี่มันอันตรายมาก พวกเขากำลังตามหาข้ากันเหรออืมก็สมควรนะนะเพราะข้าเอาแมงป่องของพวกเขามานี่ <laughs> แล้วก็เจ้าพูดเองเมื่อกี้ว่าข้างนอกนั่นมีคนกำลังตามหาข้าอยู่ถ้าข้าออกไปก็เท่ากับเป็นการฆ่าตัวตายนะสิ พวกเจ้ากินอะไรหรือยังล่ะเออโครเกรก เออยังไงซะสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่งั้นข้าพักผ่อนก่อนดีกว่านะ อ่านี่นำเงินพวกนี้ไปซื้อของอร่อยๆซะไก่เป็ดปลาเนื้อซื้อมาให้หมดเลย นี่มัน แล้วก็ซื้อนมวัวนมแพะด้วยนะข้าจะทำอาหารจากนั้นก็ตามด้วยของหวาน นั่นมันมากเกินไปนะขอรับแค่อาหารมื้อเดียวไม่เห็นต้องทานเยอะขนาดนั้นเลย เถอะหน้าเถอะหน้าถ้ามีคนรู้ว่าข้าอยู่ที่นี่แล้วก็พวกเจ้าแย่แน่คิดซะว่าเงินพวกนี้เป็นค่าตอบแทนที่ให้ข้าอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน รีบไปเถอะ ค่ะขอรับ ขอบคุณนะครับท่านเซียวท่านคือฮีโร่ของผมผมจะทำตามท่าน ว่าไงนะ เจ้าขอบคุณข้าก็พอแล้วแต่อย่าไปทำแบบข้าเลยนะเรื่องแบบนี้จะมาเลียนแบบกันไม่ได้ถ้าหากดวงซวยเข้าแล้วก็แย่แน่เลย <laughs> ฮ่าพวกเราไปก่อนนะครับ ต่อไปถ้าเจอเรื่องอะไรก็ต้องรีบหนีเข้าใจไหมห้ามตามตามข้าเด็ดขาดข้าก็ถูกบังคับมาเหมือนกัน โอ้ยปวดปวดหัว จริงสิแมงป่องนี่มัน เกือบถูกเจ้าฆ่าตายซะแล้ว หืม เออเออ ถ้าอยู่สบายเชียวนะแต่ข้ากลับถูกตามล่าถ้าเจ้าไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็ข้าสาบานเลยว่าจะเอาเจ้าไปทำเหล้าแน่ แล้วก็นะ เอ๊ะ โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ฟุบฟิว ฟุบ มันเลือกเจ้าของแล้วนี่ไม่น่าจะรู้สึกเจ็บแล้วหรือว่าพิษของมันจะอันตรายกว่าที่เราคิดไว้ เอ๊ะนี่มันพลังวิญญาณของนางคงที่แล้ว จับตัวได้แล้วคนโรคจิต ฟิวฟุบ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ นี่ นี่ท่าน อายุน เจ้านี่แข็งแรงจริงๆเลยนะ ท่านก็เหมือนกันนั่นแหละ กล้าดีไงมาเต้ห่างข้า ข้าไม่ปล่อยท่านไว้แน่ บอกมาท่านเป็นใครกันแน่ ถึงช่วยข้าจากคนของพรรคอสูรออกมาได้ ท่านไม่ใช่แค่คนธรรมดาทั่วไปแน่ เจ้าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนั่นแหละ สามารถสื่อสารกับสัตว์อสูรต่างๆได้ และยัง level up ต่อหน้าผู้คนอีก ช่วยช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าก็เลยตอบแทนบุญคุณก็เท่านั้นเอง อ๋อ อืม ขอข้าคิดแป๊บ นานี่ท่านคงไม่ได้ตกหลุมรักข้าแล้วหรอกใช่ไหม อุ๊ย ไม่เป็นไรข้าเข้าใจข้าเข้าใจจริงๆนะ มันก็เหมือนท่านยืนอยู่บนที่สูง และใจเต้นแรงนั่นแหละ ท่านตกหลุมรักข้า มันก็ไม่แปลกหรอก <laughs> เพราะยังไงซะ ก็ข้าทั้งงดงามดั่งดอกไม้ จนใจใดก็ไม่อาจละสายตาจากข้าไปได้ แล้วข้าก็ยังฉลาดด้วย และที่สำคัญ ข้าก็ช่วยชีวิตท่านไว้ แล้วพวกเราก็ยังเคยเล่นละครแสดงเป็นคู่สามีภรรยา เพราะงั้นมันก็ไม่แปลกหรอกที่ท่านจะตกหลุมรักข้าจนลืมข้าไม่ได้นะ ที่รัก ภาพในจินตนาการ เพราะงั้นถึงแม้ว่าท่านจะจากไปแล้ว แต่ก็ยังรวบรวมความกล้ากลับมา เพราะอยากจะช่วยคนที่ท่านรักและมีพระคุณกับท่านฮือ ก็จังซาบซึ้งจริงๆ ไม่ใช่โว้ย ไม่เป็นไร ท่านไม่ต้องยอมรับก็ได้ ใครๆก็ต้องมีความรักกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่านะ ข้าน่ะมีสามีแล้ว เพราะงั้นคงจะแสดงบทสามีภรรยาจริงๆกับท่านไม่ได้หรอกนะ แล้วก็สามีข้าน่ะขี้หึงและขี้หวงมากๆ ท่านเอาชนะเขาไม่ได้หรอก เพราะงั้นท่านคงทำได้เพียงแอบรักข้าต่อไป เข้าใจหรือเปล่า เอ้ยกะกะกะข้า โคตรจะเข้าใจเลย ออกค้นหาจะต้องหานางให้เจอให้ได้ วางใจเถอะ มีพลังของข้าอยู่ ไม่มีใครพบตัวเจ้าแน่ แค่พักฟื้นต่อไปไม่ต้องกังวล ต้องขอบคุณท่านจริงๆ ถ้างั้นท่านจะลุกออกจากเตียงของข้าได้หรือยังเอ่ย เออเออ เซียวอี้สินนางรู้วิธีปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม นางไม่ได้บ้าถึงขั้นรุนแรง แต่ไม่รู้ว่าทำไมข้าถึงไม่ดีใจเท่าที่ข้าคิดเอาไว้เลย จริงสิ อายุไหนๆท่านก็มีพลังมากมายขนาดนี้ ขอปฏิเสธ ฮะ เอ๊ะ ทำไมกันล่ะ ข้ามีเรื่องอยากจะขอร้องท่านนะ เจ้าคงจะคิดอยากจะให้ข้าไปช่วยเวนซูสินะ แต่ข้าได้ละเมิดกฎของข้าไปแล้วครั้งหนึ่ง เพราะงั้นจะ กฎกฎอะไรเหรอ โธ่ยังไงซะการละเมิดกฎครั้งแรกก็ถือเป็นการละเมิด การละเมิดครั้งที่สองก็ยังถูกเรียกว่าการละเมิด การละเมิดกฎนั้นมีแค่การละเมิดครั้งเดียวกับนับไม่ถ้วนก็แค่นั้นเอง วัยรุ่นอย่างพวกเราไม่จะต้องไปแคร์อะไรนักหนาเลย เอ้ย แล้วก็นะ ข้ายังไม่ได้บอกเลยนะ ว่าจะให้ท่านไปช่วยเหวินซูน่ะ เออเออ ตั้งแต่ต้นจนจบข้ารับปากว่าจะช่วยเสิงเซียวซินสืบหาความจริงของเหวินซูเท่านั้นเอง อีกอย่างข้าก็ไม่ใช่กรรมเทพสักหน่อยทำไมจะต้องไปสนด้วยว่าพวกเขาจะได้ลงเอยกันหรือเปล่า งั้นเหรอ ที่แท้เจ้าก็เป็นคนที่เลือดเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ ท่านไม่มีสิทธิ์มาว่าข้าหรอกมั้ง ที่ข้าไม่ไปช่วยเขา เพราะว่าไม่แข็งแกร่งพอต่างหากล่ะ แต่กลับกันท่านล่ะ ท่านตั้งแข็งแกร่งแต่กลับไม่ทำอะไรเลยใครกันแน่ที่เลือดเย็นน่ะ เลือดเย็น อารมณ์และความปรารถนาของข้าถูกเกมสะกด วิญญาณควบคุมเอาไว้ สิ่งที่ข้าแสดงออกมา ก็คงจะมีแค่ความเลือดเย็นละมั้ง อ้าตายแล้ว เกิดอะไรขึ้น แต่ตาตันเซียว เออผู้คนจากปากกระสุนใจร้าย พวกเขาตรวจสอบบ้านทุกหลัง จนทำให้มีคนบางกลุ่มไม่พอใจ และพวกเขาก็เริ่มใช้ความรุนแรง <laughs> พวกเขาทำเกินไปแล้ว พวกเราต่างก็ต้องจ่ายภาษีให้พวกเขามาตลอด ถ้าพวกเราไม่สามารถจ่ายได้ เราก็จะไม่สามารถเปิดร้านทำมาหากินได้ แล้วก็พวกเขาน่าโหดเหี้ยมมาก ถ้ามีใครคิดจะต่อต้านพวกเขาก็จะฆ่าทิ้งทันที คุณลุงโปจากฝั่งตรงข้ามถูกพวกเขาทุบตี และคนในบ้านของหลายเรือนก็ถูกพาตัวไป เมื่อกี้ผมเห็นท่านเหวินซูถูกคุณหนูเฟิงมัดแขวนเอาไว้ที่สุดถนน เห็นบอกว่าจะเผาไว้ตายตั้งเป็น นางกล้าทำกับคนที่นางชอบได้ถึงขนาดนั้น มันจะน่ากลัวเกินไปแล้วฮือจะว่าไงนะ คุณหนูเฟิงจะเผาเหวินซูทั้งเป็นเหรอ มันเป็นกับดัก ข้ารู้อยู่แล้วล่ะ เอ๋พี่ชายมาจากไหนเหรอคะ อย่าไปสนใจเลย มามาพวกเจ้าก็หิวกันแล้วสินะ กินข้าวเถอะ ผมรู้แล้วพี่ชายคนนี้ก็คือสามีของพี่สินะครับ สวัสดีครับพี่เซียว ข้าไม่ได้ใช่เซียว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ฮิฮิเขาชื่ออายุนนะ สวัสดีครับพี่อายุน ฮิอีตาคนนี้คงจะเป็นนายน้อยจากตระกูลขุนนางที่ไหนสักแห่งละมั้งแค่ถูกแกล้งนิดเดียวก็หน้าแดงหูแดงแล้ว พวกเรามาดื่มให้กับพี่ชายเป็นยังไง ดื่มให้กับพี่ชาย เสี่ยวอี้ซินเลิกเล่นได้แล้ว <laughs> ใบไม้บินล่องหน ฟิวฮะตึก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 ท่านพ่อวิธีนี้จะได้ผลเหรอคะ นางจะตกหลุมพรางงั้นเหรอ นางไม่มาก็ดีเหมือนกัน หากต้องมีคนตายเพราะนางก็จะไม่มีใครคอยพูดปกป้องนางอีก อย่างนี้นี่เอง ท่านพี่เหวินซู ท่านกับข้าก็รักกันดี แต่ทำไมท่านต้องไปเข้าข้างนางคนนั้นด้วย แต่ยังพูดช่วยนางอีกด้วย ท่านทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ ที่แท้ที่ท่านพ่อพูดมาทั้งหมด มันไม่ผิดเลยแม้แต่นิดเดียว ท่านหลอกใช้อำนาจของพรรคพวกเรา คุณหนูเฟิง ท่านนี่ยังโง่เขลาเหมือนเดิมนะ ถ้าข้าต้องการอำนาจและพลังจากพรรคท่านจริงๆ ทำไมข้าจะต้องทนทุกข์กับความทุกข์ทั้งหมดเหล่านี้ด้วย เอ๊ะก็จริงแฮะ ถ้าถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมล่ะ ที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อนำเสนอแมงป่องหิมะ แล้วก็ค้นหาวิธีรักษาพิษของแมงป่องหิมะ เอ๊ะ ว่าไงนะ พรรคอสูร พรึบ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 จิบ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 เอ๊ะ เงี้ยวพรึบพรึบฟิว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 จึกฟิวจึกจึกเอ๊ะ เงียบฟิวฟุบ เอ๊ะ เออคิดว่าสัตว์ร้ายจากไหนซะอีกที่แท้ก็แค่นกมูเนีย เจ้านกน้อยจะไม่เป็นอะไรนะ ขนของเจ้าสวยจังเลยไป เอ๊ะนี่มันอะไรกันเหนียวเหนียว พิษแมงป่องหิมะเหรอ ถ้าหากมนุษย์สัมผัสกับมันไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น หวังว่านางจะไม่เป็นอะไร ท่านพ่อการฝึกของข้าเป็นยังไงบ้างคะ เซียวซินเก่งจังเลยลูกแต่ว่ามันดูแมนเกินไปเหมือนผู้ชายเกินไปนะ เอ๊ะมีอะไรติดอยู่บนหน้าลูกนะ ฮะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันข้าคิดว่าข้าล้างน้ำไม่สะอาดซะอีกตอนแรกมันก็ยังเล็กๆอยู่นี่นาทำไมถึงได้ใหญ่ขึ้นแล้วล่ะ นั่นมัน ไม่ผิดแน่พิษของแมงป่องหิมะได้เข้าไปในร่างกายของนางแล้วจนกลายเป็นปานพิษ ปานของพิษนั้นจะค่อยเติบโตขึ้นเรื่อยๆและพิษก็เพิ่มมากขึ้นในร่างกายของนาง หากไม่ถอนพิษให้นางแล้วก็นางคงจะมีชีวิตอยู่ไม่ถึงอายุสิบแปดแน่พรึบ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  มันเป็นเพราะนางช่วยเราไว้เราจะคอยมองดูเฉยๆไม่ได้ แมงป่องหิมะเจ้าอยู่ไหนกันนะ เจอแล้ว แมงป่องหิมะ เป็นเขตอาคมพิษที่แข็งแกร่งเหลือเกินนะฟิว กำลังวางไข่เหรอ แย่แล้วได้ยินมาว่าแมงป่องหิมะตัวหนึ่งจะออกไข่เพียงหนึ่งใบเท่านั้นหลังจากที่มันออกไข่แมงป่องตัวแม่ตัวนั้นก็ตายในทันที แมงป่องหิมะตายไปแล้วเราจะช่วยเซียวซินถอนพิษได้ยังไงนะ ฟิว ขอโทษนะ ทั้งหมดเป็นเพราะข้าขอโทษนะ เฮ้ยน่าเบื่อจัง พ่อก็แต่บ่นอยู่ได้บอกว่าถ้าเกิดเราเป็นแบบนี้ต่อไปคงจะไม่มีผู้ชายคนไหนมาชอบเรา ในหนังสือนิทานที่ข้าอ่านตอนจบนางเอกก็จะสมหวังกับพระเอกและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตราบนานเท่านานแล้วคนอย่างข้าจะไม่มีหวังบ้างหรือไงนะ เฮ้ภูเขาวิญญาณของเทพเจ้าทั้งหลายได้ยินคำขอของข้าบ้างไหม โปรดส่งใครมารักฉันที โปรดส่งใครมารักฉันทีนะเอ๊ะเอ๊ะ ตอนนี้นางอายุสิบเจ็ดแล้วเหลืออีกแค่หนึ่งปีนางก็จะตาย ฟุบ อย่างน้อยข้าก็สามารถอยู่กับนางไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตได้ ข้าคิดแบบนั้นมาตลอด แต่ก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น ข้าไม่คิดเลยว่าไข่ของแมงป่องหิมะที่ข้าได้มอบให้กับนาง จะเป็นตัวนำปัญหามาให้นาง แต่ข้าได้ยินมาว่าพรรคอสูรนั้นแข็งแกร่ง และมีผู้เชี่ยวชาญรู้วิธีปรุงยารักษาพิษต่างๆได้ บางทีข้าอาจจะหาวิธีรักษาพิษของเซียวซินได้ เพราะเช่นนั้นขอร้องละคุณหนูเฟิง ท่านหัวหน้าพรรคโปรดบอกวิธีรักษาพิษของแมงป่องหิมะให้กับข้าด้วย ข้าจะได้ตายตาหลับสักที วิธีรักษาพิษของแมงป่องหิมะ เพื่อสิ่งนี้ท่านถึงกับหลอกข้าเหรอ เฮ้ย ได้ ถ้างั้นเจ้าก็จงฟังให้ดีนะ พิษของแมงป่องหิมะนั้นไม่มีทางรักษา